ทุกวันนี้ตอนโซโล่บางทีบางคอนเสิร์ตบางโชว์มันผมก็เล่นไม่เหมือนเดิมแล้วก็ให้น้องมันเล่นคอร์ดเนี่ยวนไปเรื่อยๆ <laughs> น้องมันก็พี่จะจบเมื่อไหร่พี่กระดิกหูแล้วกัน <laughs> ยอมรับว่าตอนนั้นใจคิดว่ามันเกือบเชยแล้วนะพี่ดาวประดับฟ้าเนี่ย จิรศักดิ์นี่มันอีกนิดเดียวเป็นดาวประดับใจเพลงนี้ที่เจ็บใจคือไม่ได้เจ็บใจเรื่องเพลงเรื่องอะไรเจ็บใจเรื่อง MV คือเขาพาผมไปถ่ายบนดาดฟ้ายอดสูงๆแล้วผมเป็นโรคกลัวความสูง <laughs> ผมก็ได้ยินแนวคิดอะไรมาว่า ในตอนนั้นนะก็บอกว่าเอ้ยเราต้องวิญญาณศิลปินเราต้องยืนหยัดในจุดยืนหรือ มีความมุ่งมั่นในสิ่งที่เราทำนู่นนี่นั่นอะไรคือผมก็เห็นด้วยแต่ในอีกมุมหนึ่งผมก็ต้องอยู่รอด <laughs> จิรศักดิ์ ปานพุ่มนะครับ ความใฝ่ฝัน ไม่ได้ใฝ่ฝันเลยว่าจะเป็นนักดนตรีถ้าตอนเด็กๆนะครับมันเหมือนเป็นสิ่งแวดล้อมที่เราคุ้นชิน แล้วเราก็ละเลยมันนะเหมือนที่ผมเคยยกเปรียบเทียบว่าปลาที่อยู่ในน้ำ เราไม่ได้รู้สึกว่ามันมีน้ำอยู่แต่พอไม่มีน้ำปุ๊บมันจะตายอะไรเงี้ยก็เหมือนกันเราตอนเด็กๆอ่ะ พ่อเราสีไวโอลินให้ฟังทุกวันเลยเล่นดนตรีให้ฟังแต่เราก็ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรแต่พอวันหนึ่งที่แบบว่าคุณพ่อกับคุณแม่ทะเลาะกันแล้วแบบพ่อไม่อยู่ละ ไม่ได้ยินเสียงดนตรีไม่ได้ยินเสียงไวโอลินของพ่อแล้ว มันรู้สึกเฮ้ย มันอะไรมันเปลี่ยนไปมันแปลกไป มีความรู้สึกว่า ชีวิตมันไม่สมบูรณ์ว่ะอะไรเงี้ย แต่ว่าถามว่าสนิทกับพ่อไหมตอนนั้นก็ เฉยๆนะคือเราไม่ได้เป็นชีวิตที่บอกพ่อครับแม่ครับอะไรแบบนั้นนะ คือเราก็ ได้ยินเสียงไวโอลินพ่อบางทีแอบรำคาญด้วยซ้ำอะไรสีอะไรนักหนาอะไรเงี้ยเนาะตอนเด็กๆแต่พอไม่มีเสียงไวโอลินไม่มีเสียงดนตรีเรามีความรู้สึกเฮ้ยชีวิตมันโหว่อ่ะมันเว้ามันโหวงเหวงเราก็เลยมาถามตัวเองว่า เฮ้ย มันคือสิ่งที่สำคัญกับชีวิตเราหรือเปล่าวะแล้วทำไมเรารู้สึกขนาดนี้อะไรเงี้ยจริงๆเราคิดถึงพ่อเราหรือเราคิดถึงดนตรีมันก็เลยเป็นเด็กอ่ะก็ตอบตัวเองไม่ได้หรอกมันก็ได้แต่สงสัยมาพอถึงจุดหนึ่งได้มีโอกาสได้เล่นดนตรีโดยที่พี่ชายชักชวนไปโดยที่เราก็ไม่ได้ตั้งใจแหละไม่ได้คาดหมายเขาบอกว่า ไปหาเงินไหม <laughs> ไปทำงานหาเงินพอได้ยินคำว่าเงิน มันก็เลยเอาสิ ก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากทำงานเพราะฉะนั้นมันก็เลยน่าจะมาตรงคำว่ามองว่าเป็นอาชีพเลยว่าตอนแรกๆความใฝ่ฝันนั้นมันไม่มี มากอย่างที่เด็กวัย10 กว่าขวบไม่ควรมี <laughs> ผมเลิกงานตีหนึ่ง ตอนนั้นเล่นดนตรียังไม่เป็นแล้วมือ Guitar คนเดิมเนี่ยทะเลาะกันกับวง พอผมไปอยู่ปุ๊บยังไม่ถึง3 เดือนผมต้องรีบขึ้นไปยืนประดับ เป็นนักดนตรีประดับเพื่อที่ว่าสัญญาระหว่างวงดนตรีกับทางร้านเนี่ยเขามีจำนวนของศิลปของนักดนตรีจะต้องเท่านี้เท่านี้ไม่งั้นโดนหักเงิน ผมก็เลยต้องขึ้นไปยืนแทนมือ Guitar คนนั้น แล้วเราก็เล่นยังไม่เป็น พอถึงตอนท่อน Guitar ก็ต้องวิ่งเอาโน้ตไปให้มือ Keyboard โซโล่เสียง Guitar แล้วเราก็ <laughs> แอค แล้วมันก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ดิมันต้องเล่นให้ได้ ก็เลยหอบโน้ตที่มี เป็น10เป็นร้อยเพลงเนี่ยหลายคนอาจจะงงเฮ้ยมันเล่นขนาดนั้นเลยเหรอ อธิบายนิดนึงนะฮะในยุคที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็นไนท์คลับ ไนท์คลับก็คือมันจะเล่นเพลงแบบว่าเป็น10 10เพลงเลยแล้วศิลปนักร้องทุกคนเนี่ยจะหอบโน้ตมาเคยได้ยินคำว่าโน้ตกิ้วไหม โน้ตพี่กิ้ว คือจะต้องหอบโน้ตนี้มาไม่รู้จักกันเด ถาม Guitar Mag ได้ <laughs> โน้ตเขาจะหอบโน้ตพี่กิ้วมาเนี่ยเป็นปึกเนี้ยแล้วมันต้อง sight reading มันก็เลยทำให้ผม1การเล่นไนท์คลับผมต้องอ่านโน้ตเป็น แล้ว2ผมต้องเล่นเพลงได้ทุกแนวหลากหลายแนวมันว่าหัวค่ำก็จะเป็นพวก บัลลาดแจ๊ส วอลซ์ quickstep รุมบ้ากัวลาชาสามช่า <laughs> อะไรมาจนถึงแดนซ์ดิสโก้แต่ก่อนใช้คำว่าดิสโก้นะแล้วก็ร็อกอะไรเงี้ยเล่นทุกอย่างเลยเนี่ยฮะมันก็เลยได้2อย่างนี้มา1เล่นได้หลากหลาย2อ่านโน้ตได้แต่กว่าผมจะทำได้ผมต้องหอบโน้ตเนี่ยเลิกงานตีหนึ่งฝึกถึง7 โมงเช้าทุกวันแล้วช่วงเวลาตอนกลางวันคือผมก็ต้องนอน <laughs> ผมไม่มีโอกาสที่จะไปช้อปปิ้งไปใช้เวลาแบบเด็กมัธยมทั่วๆไปไม่มีเพื่อนด้วยเพราะว่าผมเรียนที่อุดรไปเริ่มทำงานที่หาดใหญ่มันจะหาเพื่อนที่ไหนล่ะ <laughs> เพื่อนผมก็จะมีบาร์เทนเดอร์มี เด็กเสิร์ฟมีอะไรพวกนี้นึกออกป่ะฮะซึ่งก็จะเป็นพี่ๆทั้งนั้น เงินก้อนแรกที่ได้ตอนเดือนหนึ่งได้ 3,000 บาทถือว่าเยอะนะฮะในยุคนั้น 3,000 บาทก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรฮะเอาไปซื้อเอฟเฟกต์ Guitar ผมตัวแรก ไม่มียี่ห้อ <laughs> เป็น Guitar ที่แบบว่าไปถอยมาแถวแถวที่มันห้อยอยู่ตามกำแพงคนที่แบบขายอยู่ข้างถนนอะไรอย่างเงี้ย ฮอนโดฮะ Guitar ฮอนโด <laughs> ช่วงราวๆปี30กว่าๆหรือ32ช่วงที่พายุเกบุกภาคใต้ อยู่ไม่ได้ต้องหนีขึ้นมาหางานที่กรุงเทพโชคดีที่ได้ไปทำงานอยู่ที่ห้องอัดจาตุรงค์ห้องอัดจาตุรงค์นี้อยู่ที่แถวจังหวัดนนทบุรีนะ ก็เริ่มทำงานเกี่ยวกับเพลงลูกทุ่งอัดเพลงลูกทุ่งคือขออนุญาตใช้คำแบบว่าสบายๆหมูว่า <laughs> คือเพราะว่าเราอ่านโน้ตได้ไงแล้วเพลงลูกทุ่งเราก็เล่นมาแล้วอะไรเงี้ยเขาวางโน้ตปุ๊บเล่นปุ๊บแต่ก่อนนี้เทปมันจะเป็นเทป reel เทป reel ก็คือ เขาจะทำมา10เพลง10เพลงนี่คือ engineer เปิด play แล้วก็อัดปุ๊บจบเพลงก็จะต้อง stop ใช่ไหมของเราคือไม่ต้อง stop run ไปเลยต่อไปเลยเพลงต่อไปแล้วก็เล่นไปเลย10เพลงทีเดียวคือโปรดิวเซอร์กับ sound engineer เขาก็บอกว้าวว้าว เฮ้ยไวเว้ยเฮ้ย10เพลงอัดแป๊บเดียวถ้ามีโซโล่ด้วยก็เพิ่มเวลาไปอีกนิดนึงอัลบั้มหนึ่งก็มีโซโล่ประมาณ 3-4 เพลงไม่เกิน5เพลงโปรดิวเซอร์เขาก็เลยชอบ บอกเฮ้ยไอ้นี่ทำงานเร็วเว้ยตอนนั้น เพลิดเพลินกับการได้เงินอยู่ <laughs> เพลิดเพลินอยู่กับการได้เงินแล้วก็เริ่มลงทุนในเรื่องของเอฟเฟกต์แต่ก่อนก็เอฟเฟกต์ก็จะเป็น stomp นะเป็นก้อนๆเหยียบๆ Boss อะไรเงี้ยที่มีเป็นชุดเป็นแผง หลังๆก็เริ่มเป็น rack อัปเกรดเริ่มเป็น rack Guitar ก็จาก Hondo ก็เริ่มเป็น Fender มี Ibanez มีอะไรขึ้นมานะนั่นก็เพื่อต่อยอดในวิชาชีพของเรา แต่ว่าหลังจากนั้นก็ช่วงอายุประมาณ 18 19 20อะไรเงี้ยจำไม่ได้นะก็เริ่มพอเรามีตังค์ละ เราก็เริ่มกลับไปเรียน มัธยมเราหายใช่ไหมเราก็ค่อยไปเรียนการศึกษานอกโรงเรียนกศน. แล้วก็สอบเทียบอะไรไปแล้วก็เริ่มเรียนรามแล้วพอเรียนรามเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่า คือถามตัวเองว่าทำไมไม่ลงเรียนดนตรีวะก็งงเหมือนกันเรียนเศรษฐศาสตร์ไม่ได้เกี่ยวกันเลยพอจบเศรษฐศาสตร์นั่นแหละเราก็เลยมาคิดว่าทำไมเราไม่เรียนต่อดนตรีวะอะไรเงี้ย ก็อย่างที่ย้อนกลับไปที่มันคิดว่าดนตรีมันอยู่รอบตัวแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันมีก็เหมือนกันเล่นดนตรีอยู่แต่ไม่รู้ว่าตัวเองควรจะต่อยอดความรู้ทางดนตรี คิดช้า จริงๆบีฟตัวเองชอบแจ๊สอยากเล่นแจ๊สอยากทำแจ๊สแต่ในยุคนั้นวันนั้นมีความรู้สึกว่าเราคงมีแกลบเป็นที่พึ่งแน่ๆถ้าออกงานแจ๊สนะมันก็เลยมาคิดใหม่ ยุคนั้นเป็นยุค alternative ดนตรีร็อกแบบ alternative เข้ามาเยอะเราก็เลยเอาวะ มันไม่ได้ร็อกแบบ เหมือนสมัยนู้นอะไรเงี้ยแต่ก่อนฟัง UFO ฟัง Ritchie Blackmore ก็เป็นร็อกแบบ hard rock อะไรมากๆแต่พอมันเป็น alternative มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันผสมผสานได้ เราก็เลยทำแนวเป็น alternative rock มีแอบผสมทางคอร์ดแบบ แจ๊สบ้างเล็กๆน้อยๆซึ่งผมมีวงโตโต้เป็นต้นแบบ นะฮะโตโต้ที่สตีฟลูคาเทอร์เป็นมือ Guitar ซึ่งเป็นคนนี้ไอดอลผมมาก ฟังมานานแล้วแล้วก็นั่นแหะเริ่มทำร็อกมีความรู้สึกว่าอ้าวร็อกก็ร็อกวะมันเป็นเรื่องของการทำมาหากิน <laughs> เป็นเรื่องของการทำมาหากิน หลายคนคือผมก็ได้ยินแนวคิดอะไรมาว่า ใน ตอนนั้นนะก็บอกว่าเอ้ยเราต้องวิญญาณศิลปินเราต้องยืนหยัดในจุดยืนหรือ มีความมุ่งมั่นในสิ่งที่เราทำนู่นนี่นั่นอะไรคือผมก็เห็นด้วย แต่ในอีกมุมหนึ่งผมก็ต้องอยู่รอด <laughs> ผมก็ถ้ามันผสมกันได้เรามีอุดมการณ์มุ่งมั่นในแนวเพลงของเราด้วย ซึ่งผมไม่ใช่ร็อกอยู่แล้วแต่ผมก็พยายามเอาร็อกเข้ามาเปิดใจเอาร็อกเข้ามาแล้วก็ผมก็ต้องอยู่ได้ด้วยก็ผสมผสมกันแต่พอคนเริ่มรู้จักผมในฐานะของคนดนตรีร็อกมันก็เป็นข้อดีนะมันก็เป็นจุดดีที่ทำให้ผมได้เริ่มต้นพอเริ่มต้นตรงนี้ปุ๊บมันก็ยาวเลยกลายเป็น นักร้องเพลงร็อกไปเลย ชุดแรกยังไม่เท่าไหร่นะชุดแรกคนยังไม่รู้จักพอชุดหลังชุดที่2กลับมาอยู่ที่แกรมมี่เนี่ยยาวเลยคราวนี้เป็นร็อกเป็น grunge เป็น hardcore เป็นอะไรไปสเปเฮระ <laughs> ใช่ครับ หลายคนพูดว่าผมเป็นคน ไม่มีแนวทางที่ชัดเจนนะ ซึ่งผมยอมรับว่าใช่เพราะผมก็หาตัวเองไม่เจอหรอกวันหนึ่งผมชอบอีกอย่างนึงอีกวันหนึ่งผมชอบอีกอย่างนึงแล้วผมก็ทำดนตรีบนพื้นฐานของความชอบความพอใจมันก็เลย ยอมรับนะแล้วจะเป็นข้อติอะไรเราก็ยอมรับเอาจริงๆนะวันนี้ผมจะทำร็อกแบบเดิมผมก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
ต้องบอกฉัน ถึงวันที่เลย
เพลงคนของเธอเกิดขึ้นตอนเมา ไม่ใช่เกิดขึ้นตอนที่เราได้หลังจากเล่นคอนเสิร์ตเสร็จแล้วแล้วเราก็มานั่งกินจับเลี้ยงกันกินกันจนคอ Guitar งอ <laughs> มันก็แบบว่า เกิดเมโลดี้นี้ขึ้นมาแต่หลังจากนั้นอีกประมาณ2ปีคือผมจะอัดเทปไว้อัดเทปนักข่าวอะเทปม้วนเล็กๆอัดไว้แล้วก็ลืม แล้วหลังจากนั้นมาอีก2ปีมาเจอเทปม้วนนี้แล้วก็มาเปิดฟัง เฮ้ย เมโลดี้มันเจ๋งว่ะแต่ร้องโคตร <laughs> เราก็เอามาต่อยอดเอามาแบบเกลาอะไรให้มันดีถ้าชอบทางคอร์ดอะไรเงี้ย ทุกวันนี้หายไปแล้วฮะไม่รู้ไปอยู่กับใคร โอ้โหถ้าเกิดคนนั้นเขารู้นะว่าเทปม้วนนั้นนะมันคืออะไรนะผมว่าเขาน่าจะเก็บไว้เป็น rare item อะไรที่มีมูลค่ามาก <laughs> เยอะที ให้ดูนะครับ ผมหยิบ Guitar มาตัวหนึ่งแล้วตอนนั้นคอผมอยู่ประมาณนี้ ร้องแต่เมโลดี้ยังไม่มีเนื้อ ดาดาดา แต่ มันประมาณนี้เลยฮะความ slow มันแบบกว่าจะคิดออกว่ากูจะดีดแล้วนะอะไรเงี้ยดาดาดา ดา ดาดาดา นิ้วต้องเรียงกัน ดาดาอะไรเงี้ยโหแล้วแบบมากึกมาเปิดฟังดูแบบว่า จิรศักดิ์ นี่ถ้าอัดวิดีโอไว้นั่นดังมากเลย เรียบร้อย เละ มันคือคอร์ด B11 ครับคอร์ด B11 ผมก็ไม่ค่อยได้ยินเพลงที่ขึ้นต้นด้วยคอร์ด 5 นะแล้ว 5 อย่างเดียวมันไม่พอมันเป็น 5 ที่เป็น 11 ด้วยมันเป็น tension ที่แบบว่าถ้าในทางดนตรีก็คือว่ามึงเสี่ยงมากๆอ่ะ <laughs> มึงเสี่ยงมากๆกับการที่จะร้องเพี้ยนเพราะว่ามันมี tension มีอะไรด้วย แม้กระทั่งเวลาผมเล่นสดจริงๆผมต้องขึ้นคอร์ดโทนิกให้ตัวเองได้ยิน ว่า
ดีอีก่อน
<laughs> ให้คีย์ E นะเว้ยคีย์ E <laughs> ก็ หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยขึ้นคอร์ด A ผมก็บอกไม่ใช่คอร์ด B จะบอกว่ามันคือทั้งสองคอร์ดแล้วครับใช่ครับมันคือเวลาจับก็คือนิ้วชี้ทาบบนช่องคอร์ด A แต่ว่าหัวนิ้วชี้เนี่ยปลายนิ้วชี้จับตัว B ตรงนั้นอ่ะมันคือ B11 นะครับดาดาดา
ถึงวัน
เราโน้ตตกโน้ตเซเว่นอะไรอุ้ยความเมามันทำให้เราคิดได้ขนาดนี้ตั้งแต่ demo เลยคือถ้าไม่เมาคงไม่ได้ทำขนาดนั้นอะ มันอาจจะเป็นธรรมชาติของเราที่แบบเวลาจับคอร์ดมาปุ๊บมันจะต้องจับคอร์ด13 11 9อะไรเงี้ยคือแบบว่าอวดเก่งอะทำเป็นเก่งอะ คอร์ด triad เล่นไม่เป็นมันต้องมีแบบว่าเกิน7ขึ้นไป อะไรเงี้ย แล้วผสมกับดีกรีด้วยมันก็เลยแบบว่าไปกันใหญ่เลยคราวนี้ มุมมืดที่ใช้ K7 Ibanez K7 ยุคนั้นนี่ ผมก็จะมี Korn มี Limp Bizkit ที่เป็น ไอดอลตอนนั้นหัวใจเริ่มเทมาทางร็อกแล้วใส่มาเต็มตัวเลยโคตร dark เลยตอนนั้น <laughs> มาหมดครบทุกอย่างในชีวิตความเขาเรียกว่า rock and roll อ่ะ คือถ้าภาษาของเพื่อนที่เคยได้ยินที่มันชอบพูดว่า sex drugs rock and roll <laughs> มันมาครบในชีวิตห่ามๆตอนนั้น เมาครับตอนนั้นจำได้ว่าไปบ้านเพื่อนคนหนึ่งไปตั้งแต่เช้ากว่าจะได้ทำงานตี 2เราใช้เวลากับการเคี่ยวกำ คิดเพลงนานมาก <laughs> พอเริ่มอัดเพลงก็เสร็จประมาณ 7 โมงเช้าพออัดเสร็จแล้วก็มานั่งด่าตัวเองว่ากูเล่นอะไรลงไป คือไอ้ riff Guitar ดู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 พอไปเล่นไลฟ์จริงๆเนี่ยตัวเองเล่นไม่ได้ เล่นอะไรลงไปว่าต้องมานั่งแกะแล้วโซโล่ก็ง่ายๆเลยเตียว เตียว เตียว คือไอ้ที่ง่ายก็ง่ายง่ายยากก็ยากยากคือมันหาโทนิกไม่เจอมัน Guitar 7 สายแล้ว drop ด้วยแล้วมันก็แบบ เล่นโน้ตอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยต้องมานั่งฟัง master ตัวเองแบบ mute track เหลือแต่ Guitar นั่งแกะของตัวเองเล่นคือมันใช้ feel อะฮะแล้วมันตุ่มมันเอาอารมณ์ไว้แล้วมันก็ไม่ได้สนใจโน้ตเลย ไม่ใช่ครับไม่ใช่แล้วปรากฏว่ามันก็อยู่ในอารมณ์ที่รับได้อะไรเงี้ยก็มาลำบากทีหลังไม่เป็นไรพี่เล็กอันนี้ต้อง โยนให้พี่เล็กเพราะว่าพี่เล็กเป็นคนที่คิด part กลองแกบอกว่าเฮ้ย จังหวะมันเป็นฮิปฮอปฮิปฮอปส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแนวแบบ shuffle ร็อกแบบจิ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 เป็นฮิปฮอปก็เลยตอนแรกมันจะไม่ได้เป็นฮิปฮอปหรอกมันก็ยังเป็นตึกตึกตะ ธรรมดาแต่แกแบบใส่ hi-hat หรืออะไรที่มันซอยความเป็น ฮิปฮอปเข้าไปคือเราเอาไอเดีย พวกนี้มาจากพวก สาย Limp Bizkit อะไรเงี้ยเขาจะผสมความเป็นฮิปฮอปความเป็นแรปอะไรต่างๆเข้าไปในเพลงเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งดีอะไรเงี้ยเอามาทำแล้วก็แบ่งหน้าที่กันพี่เล็ก ก็ทำหน้าที่ดีไซน์เรื่องของกลองไปใช่ใช่แล้วที่ refer มาถึงเรื่อง Guitar 7สายก็คือพอปล่อยเพลงนี้ไปปุ๊บ ร้าน Guitar ที่ support ผมนะก็ขาย Guitar ตัวนั้นรุ่นนั้นหมดภายในเดือนเดียวเป็น Guitar Ibanez ของร้านฮงเซ้ง
ให้ทิ้ง กันอย่ามีเยื่อใย
ผมเป็นคนที่ทำเพลงแล้วซับซ้อน เอาเป็นว่าถ้าในความเป็นป๊อปเป็น mass เนี่ยผมหาน้อยมากในตัวผมทำอะไรมันก็จะอย่างคอร์ดเพลงคนของเธออย่างเงี้ยอะไรต่ออะไรก็เลยมาคิดว่า จริงๆคนของเธอมันเกิดที่หลังแต่ว่า ไอ้ความรู้สึกที่บอกว่าเราทำเพลงยากเนี่ย มันมีมานานแล้วทำเพลงไม่ป๊อปเวลาผมเป็น co-producer หรือทำเพลงให้ศิลปินคนอื่น ผมก็จะติดอาการเนี้ยโดนด่าประจำแมวมึงทำเพลงอะไรว่าไม่ขายเลยอะไรเงี้ยผมก็เลยเอาว่า C A minor D minor G นี่แหละ นะ1625เนี่ยแล้วก็ตาดาดา ตาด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 า phrasing เอาแค่นี้พอแล้วก็เอาแบบเดิมเลยแค่เปลี่ยนโน้ตตาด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 าสังเกตว่า rhythmic มันอันเดียวแต่แค่สลับโน้ตขึ้นสูงต่ำลงนู่นนี่นั่นขอโทษนะไม่ได้ดูถูกเรื่องของงานเพลงใช้คำแบบสบายๆสะปากของเราว่า เล่นมันโง่ๆอย่างนี้แหละไอ้เงี้ยไม่ได้เกี่ยวกับดูถูกนะเพราะว่าเราอย่าใช้ความฉลาดมากในการทำเพลง <laughs> เพราะมันไม่เคยขายเลยเอามันโง่ๆนี่แหละอะไรเงี้ยปรากฏว่า ผมก็เลยไม่เชื่อมั่นในทฤษฎีอะไร <laughs> เป็นทฤษฎีอะไรไม่เหลือแล้วแล้วที่สำคัญพี่คนที่เขียนเนื้อเพลงนี้พี่ต่อแสนคมสมคิดเขียนเพลงเพลงแรกในชีวิตแล้วก็โดนเลย แล้วมันก็เป็นเพลงป๊อปเพลงแรกในชีวิตที่ผมทำเหมือนกันหมายถึงคอร์ดง่ายไม่มีอะไรซับซ้อนเลยอะไรเงี้ยบางทีอ่ะพอเรามี mindset อะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง เราก็จะยึดอยู่กับมันเป็นเรื่องไม่ผิดมันเป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้ไป ว่า mindset นั้นอ่ะมันโอเคไหมในสภาวะการหนึ่งหนึ่งพอเรายึดกับ mindset ว่าเพลงมันต้องมีลีลาแบบนี้ มันต้องโชว์เก๋า อะไรเงี้ยไอ้ mindset นั้นก็ถูกทำลายไป ด้วยเพลงเลิกราแล้วเราก็จะมายึด mindset ใหม่ว่าเฮ้ยเพลงมันต้องง่ายเว้ย
คือฉันรักเธอ ฉันรักเธอ
อันนั้นโคตรง่ายเลยถึงขั้นมักง่ายด้วยซ้ำไป คือไม่ได้เล่น Bass ไงลืมอัด Bass จริงๆมันต้องมี Bass แต่ว่าด้วยความที่เราเล่น Guitar ไปแล้วมันเสียงมันก็มี low low อยู่ด้วยเราก็นึกว่าอัด Bass ไปแล้ว ผมเข้าใจว่าน่าจะไม่ปกติแหละถึงจะได้ยินขนาดนั้น <laughs> ก็เลยบอกว่ามีเหลือกลอง Guitar แล้วก็ร้องแล้วเดี๋ยวรอพี่เข้ามาอัด Bass แต่ว่าเขายังไม่ได้อัดผมก็เอาส่งไป mix เลยไม่มีครับไม่มีคือไอเดียเราคิดว่าอยากจะให้มันเป็นเพลงอารมณ์แบบเหมือนเด็กมัธยมมาเล่นแล้วก็ จีบสาวจีบอะไรเงี้ยแล้วแม้กระทั่งโซโล่ก็โซโล่เป็นแบบตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดที่ใช้แบบจิ้มลงอย่างเดียวไม่ได้แบบ pick แบบนี้นะ ตึ๊ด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 อย่างเงี้ยแล้วก็ไอตอนนั้นตึ๊ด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 ปัด มีดันสายแล้วหลุดด้วยคือเรานึกถึงอารมณ์ที่แบบว่าเหมือนเด็กยังนิ้วไม่แข็งเราดันหัดดันสาย Guitar แล้วมันหลุดอ่ะติ้วปัดอะไรเงี้ยถ้าคนฟังดีๆจะได้ยินว่ามันมีปัดอยู่เราก็เลยมีความรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอารมณ์ที่แบบเด็กหนีมาห้องซ้อมมาเล่นเพลงแล้วบอกรักกันมือ Bass ไม่มาก็ช่างแม่งอะไรเงี้ย เราก็เล่นกันแค่นี้แหละอะไรเงี้ยก็ได้ลมนะเขามาพูดที่หลังเราก็ทำเนียนไง เราก็ทำเนียนว่าอ๋อดีไซน์มาอย่างนี้จริงๆแล้วลืม จริงๆแล้วลืมแต่ว่าพอฟังดูแล้วมันก็เข้ากับคอนเซปต์เราตรงที่บอกว่าเด็กมันมาไม่ครบอะเด็กมาห้องซ้อมไม่ครบ
แต่รออยู่ตรงนั้นจะปีนขึ้นไป
ดาวประดับฟ้า เราคิดว่าเฮ้ยเราแต่งเพลงที่แบบ พี่ๆแต่ละคนเนี่ยก็บรรเจิดมากอย่างพี่ใหญ่อาทิตย์สารจุธาเนี่ยเขียนเพลงธรรมดาไม่เป็นคือจะต้องมีสับแสงมีการเปรียบเทียบนู่นนี่นั่น มากมายผมก็เลยแบบขอพี่ตู่ปิติลิ้มเจริญพี่ผมขอเพลง simple เลยแบบง่ายๆเลยแล้วจีบสาวแบบสาวในที่นี้เราไม่ต้องมองว่าเขาเป็นไฮโซหรืออะไรเอาผู้หญิงธรรมดา ถ้าใช้ภาษาง่ายๆก็คือแบบบ้านๆพี่ว่ามันควรจะเป็นเพลงไหนพี่ตู่ก็แต่งมายอมรับว่าตอนนั้นใจคิดว่ามันเกือบเชยแล้วนะพี่ดาวประดับฟ้าเนี่ย จิรศักดิ์นี่มันอีกนิดเดียวเป็นดาวประดับใจเลยแต่ด้วยความที่เราร้องออกมาภายใต้ความเชื่ออะไรบางอย่างมันเลยทำให้ความเชยของเพลงเนี่ยมันโดนกลบไปคำว่าดาวประดับฟ้ามันเชยไหมล่ะ <laughs> ด้วยความที่แบบพี่ตู่เก่งมากตรงที่แกทำให้เรามีความเชื่อในตัวเพลงว่ามันร้องออกไปด้วยความที่ เรารักผู้หญิงคนนั้นจริงๆแล้วเราพร้อมที่จะไปหาเขาไม่ว่าเขาจะอยู่สูงแค่ไหนไม่ต้องลงมาเดี๋ยวฉันจะไปหาเธอเองอะไรเงี้ยจริงๆมันถ้าเปรียบเทียบกับเพลงยุคใหม่หลังจากนั้นมันก็จะเป็นของ Big Ass ที่ว่าเล่นของสูงอะไรเงี้ยเนาะแต่มันก็คนละมูดกันของเรามันจะเป็นมูดเพลงช้าใช่ครับไม่มีเป็นเพลง Guitar ตัวเดียวที่ จริงๆเขาก็จะใช้ Guitar โปร่งเล่นกันเนาะแต่ผมก็ใช้ Guitar ไฟฟ้าเล่น <laughs> Guitar โปร่ง มันเรารู้สึกว่าคนใช้เยอะแล้วอ่ะก็เลยใช้ Guitar ไฟฟ้าบ้างแต่เพลงนี้ที่เจ็บใจคือไม่ได้เจ็บใจเรื่องเพลงเรื่องอะไรเจ็บใจเรื่อง MV คือเขาพาผมไปถ่ายบนดาดฟ้ายอดสูงๆแล้วผมเป็นโรคกลัวความสูง <laughs> แล้วมันให้ผมนั่งแบบว่า ติดแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ปริมๆริมๆเอาโซฟามาวาง ผมจำได้ว่าผมใช้เวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมงกว่าจะได้ถ่าย MV เพลงนี้เพราะว่าผมหัวใจเต้นแรงต้องกินยาควบคุมการเต้นหัวใจอ่ะอันนี้ไม่ได้ว่าทีมงานใจร้ายนะคือผมก็เห็นดีเห็นงามด้วยแต่ก็กลัว พอไปนั่งแล้วแบบหัวใจมันหวิวมันถ่ายไม่ได้ แล้วแบบเฮ้ยแต่ผมว่ามัน work มันโอเคเดี๋ยวเราขอเวลาแป๊บนึงผ่านไป5 ชั่วโมง แป๊บนึง ผมว่าเปลี่ยน location แล้วจบไปแล้ว
จะรับได้ไหมถ้าถึงวันนั้น
ด้วยความที่เพลงมันก็ simple ง่ายๆเราก็เลยคือเพลงนี้มันจะมาพร้อมๆกันกับดาวประดับฟ้าหมายถึงว่าไอเดียคล้ายๆกันแต่ว่าเราจะไปทำซ้ำกับดาวประดับฟ้าไม่ได้ เราก็เลยมาคิดดูว่ามันก็ต้องมี beat เพราะดาวประดับฟ้านี่มันโล่ง อันนี้ต้องมี beat แล้วดาวประดับฟ้ามัน plain ไม่มีอะไรเพลงนี้ต้องมีเปลี่ยนคีย์ท่อนโซโล่หน่อยก็เอาหลักการ 2 5 1 ของแจ๊สมาใช้อะไรอย่างเงี้ยฮะก็2 5 1 เชื่อมไป2 5 1 2 5 1 จนกลับมาคีย์เดิมอะไรวิธีคิดแบบนั้น <laughs> ตัดเพลงผมทำไม <laughs> ของผมเวลาเล่นจริงๆผมให้เก่งโซโล่ เก่งๆเอาไว้ <laughs> เพราะว่าผมโซโล่ไม่เคยเหมือนเดิมก็มีปัญหาเรื่องนี้ครับเพราะว่าตอนโซโล่บางทีผมก็ improvise เสร็จแล้วผมก็พอเล่นไลฟ์ผมก็จะเล่นไม่เหมือนเดิมละบางทีคนเขาอยากฟังเหมือนเดิมถ้าอยากฟังเหมือนเดิมให้เก่งโซโล่ให้หน่อย <laughs> กูจำไม่ได้ ด้วยความที่เราก็อยากทำอะไรที่มันแปลกแหวกแนวไปบ้าง คุยกับพี่ชนะเสวิกุลพี่นัทพี่ผมอยากได้ภาษาแบบลูกกรุงลูกกรุงหน่อย มีนงครานบ้างหรือว่าน้องเอ๋ยพี่ยานู่นนี่นั่นเขาก็พยายามไปคิดมา มันต้องมี concept ก่อนก็คืองั้นจะเอาเพลงเกี่ยวกับเมืองกรุงไหมว่าก็ดีนะพี่แบบว่าแบบผู้หญิง หนีไปเมืองกรุงหรือ เราไปเมืองกรุงอะไรก็แล้วแต่แล้วก็มารอน้องอยู่ที่นี่นู่นนี่นั่นเขาก็ไปทำมาซึ่งดนตรีอ่ะผม ดีไซน์ไว้ให้เหมือนเป็นเพลงในสวนสนุก สวนสนุกของฝรั่งนะไม่ใช่สวนสนุกของไทยไทยก็จะออกเป็นงานวัดแต่สวนสนุกของฝรั่งก็จะเป็นเพลงดิกซี่ผมก็จะเอาเมโลดี้พวกนั้นมาซึ่งเมโลดี้พวกนี้ไม่มีลิขสิทธิ์เพราะว่ามันเป็น traditional เป็นเพลงแบบ ที่สามารถเอามาเล่นได้แล้วก็ ใช้ความเป็นดิกซี่ ใส่ลงไปในร็อกจริงๆอ่ะเพลงนี้ผมได้มีการ ให้มือคลาริเนตมือเครื่องเป่ามาลองเป่า ใส่ไว้ในเพลงนะแต่ปรากฏว่าพอ mix ออกมากับเสียง Guitar distortion แล้วมันรำคาญหูก็เลยเอาออก รู้สึกว่าจะไปโผล่อยู่ในพวกอัลบั้ม In the Mood มั้งใส่ในนั้นแทนแต่อัลบั้มร็อกไม่ ตัดออกไป ก็เอาวิธีเล่นแบบแจ๊สหรือสำเนียงแบบแจ๊สมาใช้แล้วทางคอร์ดที่ 1625 เหมือนกัน แต่ 1625 ที่เป็น dominant หมด 1 โอเค 1 เป็น major 6 เนี่ยปกติเป็น minor แต่เราก็ทำเป็น dominant นะ162 ต้องเป็น minor แต่เราก็ทำเป็น dominant 5 เป็น dominant อยู่แล้วเราก็ทำเป็น dominant อันนี้ภาษาดนตรีเนาะใครไม่ได้เชี่ยวชาญด้านดนตรีถาม Guitar Mag ครับก็เพลินดีมันก็สนุกดีกับการ คนที่เล่นสำเนียงร็อกอ่ะเขาจะไม่คุ้นกับทางสะบัดนิ้วหรืออะไรแบบนี้แต่เรือเดือเดืออะไรเงี้ยแต่เรือเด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 ืออะไรพวกแบบนี้มันก็จะเป็นสำเนียงเครื่องเป่าของเราก็จะเอามาใช้มันก็แปลกๆดี คือทุกวันนี้ตอนโซโล่บางทีบางคอนเสิร์ตบางโชว์มันผมก็เล่นไม่เหมือนเดิมแล้วก็ให้น้องมันเล่นคอร์ดเนี่ยวนไปเรื่อยๆน้องมันก็พี่จะจบเมื่อไหร่พี่กระดิกหูแล้วกัน ผมก็บอก น้องมันก็ เล่น ใช่คอร์ดวนไปเรื่อยพี่จะลงเมื่อไหร่ก็บอก ถึงขั้นบอกว่านอนกลางถนน RCA มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือ rock star ดีๆมีครับมีแต่ผมเป็นอีกประเภทหนึ่งเหมือนคนสะกิดแล้วเราไม่รู้ตัวมันต้องเคกหัวต้องมีคนเดินขึ้นมาตบ อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะ